วันนี้ปลายพามาเปิดคลังรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลายที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะวันนี้ปลายพามาเปิดคลังรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบรถพร้อมใช้งานวิ่งหาเงินกัน บอกเลยว่าวันนี้นะพามาให้ทุกเรทราคา ทุกเรทค่างวดที่สำคัญมาหามาแทบทุกแบรนด์เลย ใครหาผ่อนเท่าไหร่อยู่ลูกค้าหา add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยที่ แอท แอล ดี ซี เอ อาร์ หรือโทรมาหาปลายได้ที่เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด แปด เก้า ห้า แปด โทรเข้ามาได้เลย อยากได้แบรนด์ไหนอยากได้คันไหนดูในคลิปแล้วแคปหน้าจอทักไลน์เข้ามาได้เลยนะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษมีส่วนลด แล้วก็มีแคมเปญพิเศษให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมาย วันนี้พามาเปิดกันนับสิบคันเลยก็ว่าได้ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันต่อไปนะบอกเลยว่าเป็นปีใหม่ไม่น้อยราคาเบาๆลูกค้าค่ะ อย่างที่แจ้งไปต้นคลิปว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีคันนี้ค่ะลูกค้าหาที่สำคัญต้องบอกแบบนี้ว่าราคานี้มีแค่คันเดียว ใครเร็วใครได้ใครพลาดไปหาซ้ำไม่ได้ เพราะว่ารถมือสองมีแค่อย่างละคันเท่านั้นลูกค้า เพราะฉะนั้นใครอยากได้แบบราคาพิเศษนะคะลูกค้าหาราคาสบายกระเป๋าจัดคันนี้ได้เลยสำหรับคันนี้นะเป็น Toyota Hilux Revo นะ สองจุดสี่ เจ นะปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้าค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะลูกค้าค่ะราคาค่าตัวน้องอย่างที่แจ้งว่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะเอาไปแล้วนะพร้อมวิ่งงานได้เช่นเดียวกันนะผ่อนเบาๆผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเช่นเดียวกันลูกค้าสำหรับคันนี้โคมไฟด้านหน้าสวยๆใสๆแบบนี้เลยลูกค้า กันชนกระจังด้านหน้าก็คือเดิมๆแบบออกศูนย์โตโยต้านะสเปคตรงรุ่นตาม ออกศูนย์โตโยต้าสำหรับตัวปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะ แล้วก็ตรงนี้มีที่ใส่ไฟตัดหมอกด้วยนะ ลูกค้าใครอยากใส่เพิ่มเติมก็ใส่ได้นะ ลูกค้าหรือว่าใครไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้ ตัวสีฝากระโปรงนะขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปให้ดูในส่วนของตัว เครื่องรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะสำหรับคันนี้ นี่ขออนุญาตนิดนึงนะสำหรับโตโยต้านะลูกค้าหาเวลาสตาร์ทเครื่องนะก็ต้องเหยียบคลัตช์เนาะต้องเหยียบคลัตช์ให้สุดนะ ถึงจะสตาร์ทเครื่องติดนะโอเค เครื่องซึ่งถือว่าโอเค หมุนครั้งเดียวติดนะลูกค้า นี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึง อุ้ย อุ้ยลืมดึง ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะลูกค้าสำหรับโตโยต้านะเวลาสตาร์ทเครื่องของเขานะตัวโฉมรีโวแล้วนะลูกค้าก็ต้องเหยียบคลัตช์นะให้สุดนะแล้วก็เช็คเกียร์ว่าเกียร์ว่างหรือเปล่าแล้วก็บิดกุญแจสตาร์ทได้เลยโอเคเสียงเสียงดีอยู่ลูกค้าค่ะบิดครั้งเดียวนะ ติดนะลูกค้าที่สำคัญโตโยต้ารถกระบะตอนเดียวมีดีอย่างลูกค้ารู้หรือเปล่าระบบความความปลอดภัยเขาดีมากเลยนะลูกค้ามาพร้อมแอร์แบ็กสามลูกเลยนะฝั่งคนขับสองแล้วก็ฝั่งผู้นั่งโดยสารนะมาด้วยอีกหนึ่งลูกนะคะลูกค้าขออนุญาตนะคะแขนสั้น นี่ ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะลูกค้าค่ะห้องเครื่องนะเป็นตัวเครื่อง สอง จี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด แบตเตอรี่ใหม่ๆนะลูกค้าค่ะคันนี้มีนะคะมีการแบบ เปลี่ยนนะคะตัว ตัวคันหน้ามานะลูกค้าค่ะมีเปลี่ยนมีทำสีตัวคันหน้าใช่แล้วก็มีแบบการเก็บ ตัวฝากระโปรงมาด้วยนะลูกค้าแต่เอาไปพร้อมใช้งานปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปพร้อมใช้งานป้ายเพจทุกอย่างยังอยู่ครบนะลูกค้าได้แบตเตอรี่ใหม่ๆด้วยภาษีพรบที่ยานเราต่อให้ครบเลยนะลูกค้าค่ะ นี่ ครบครบแบบนี้นะเดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างลูกค้าสำหรับคันนี้ อึ๊บ ในส่วนของตัวล้อยางคันนี้นะได้ยางสัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าหาเป็นยางอพอลโลนะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูปียางกันอีกทีหนึ่งถ้าสภาพยางไม่สวยไม่พร้อมใช้งานเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดใหม่ให้นะลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างว่ามีอะไรบ้างลูกค้าอู้ คันนี้นะล้อหลังก็ได้ยางอพอลโลเช่นเดียวกันนะลูกค้าหายางนะคะเป็นยางสเปคเดียวกันเลยนะปียางเดียวกันเลยนะสำหรับตัวล้อหลังช่วงล่างของเขาลูกค้าหาสำหรับคันนี้ช่วงล่างมีการเสริมแหนบมาให้แล้วด้วยนะลูกค้าจดทะเบียนแหนบให้เรียบร้อยนะลูกค้าสำหรับคันนี้นะเสริมแหนบจดทะเบียนแหนบให้ยางอะไหล่ทุกอย่างมีครบตู้ทึบตัดใหม่ให้ในงบเพียงแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นผ่อนใครอยากจัดไฟแนนซ์จัดได้ออกรถแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทผ่อนแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทได้รถปี สองพันสิบเจ็ด ที่สำคัญพร้อมใช้งานจดทะเบียนเอาตรวจที่กรมขนส่งทางบกทุกคันผ่านการตรวจสอบจากกรมขนส่งทางบกทุกคันเพราะฉะนั้นใครที่ได้รถเทียมเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไปมั่นใจได้เลยว่ารถทุกคันพร้อมใช้งานแน่นอนนะลูกค้าสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งลูกค้าค่ะคันอีกคันหนึ่งเป็นปี สองพันสิบหก แต่ว่าใครไม่ชอบหน้าดำเรามีหน้าขาวให้เราบอกเลยว่ามีให้เลือกหลากหลายหน้าหลากหลายชุดแต่งแล้วแต่คุณคุณลูกค้าชอบกันเลยนะสำหรับคันต่อไปลูกค้าคันนี้เลย สำหรับคันนี้นะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบหก ลูกค้าค่ะเครื่องยนต์ดีเซลกันอีกแล้ววันนี้พามาเปิดคลังเป็นรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะเครื่องยนต์ดีเซลกันนะลูกค้าสำหรับคันนี้สังเกตหรือเปล่าว่าด้านหน้าของเขาตัวกันชนด้านหน้าเป็นสีขาวลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะอยากได้หน้าไหนหน้า Isuzu หน้า revo หน้าแบบ revo หน้าดำ revo หน้าขาวหน้าร็อกโควันนี้เรามีให้หมดนะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบหก ได้หน้าขาวๆสวยๆแบบนี้เลยลูกค้ากันชนด้านหน้าเป็นกันชนเดิมนะมีการทำสีขาวมาให้ตัวโคมไฟด้านหน้าลูกค้าโคมไฟใสมากนี่ขนาดรถปี สองพันสิบหก นะลูกค้า นี่ แบบนี้เลย ตัวกระจังด้านหน้านะลูกค้าหาเป็นสีดำเงามาพร้อมโลโก้โตโยต้าที่เป็นโครเมียมแบบนี้ เมื่อก่อนคันนี้เป็นป้ายต่างจังหวัดตอนนี้เปลี่ยนย้ายเข้าทะเบียนป้ายกรุงเทพให้เรียบร้อยแล้วนะเอาไปพร้อมป้ายทะเบียนอันนี้ได้เลยนะลูกค้า มาดูในส่วนของตัวเครื่องรถแล้วก็เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันสำหรับคันนี้ การันตีว่าเครื่องดีแน่นอนลูกค้าเอาไปใช้งานไม่มีปัญหาเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะสำหรับคันนี้นะ อืมต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะคะ โอเคใช้เกียร์เรียบร้อย อ่า ฝากระโปรงค่อนข้างหนักเลยนะลูกค้า มาให้ดูตัวเครื่องตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะลูกค้าหา เครื่องเดินดีนะเครื่องนิ่งนะลูกค้าหานี่ อึ๊บ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันนะลูกค้าหาก่อนรับรถเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะสำหรับ ทุกคันนะลูกค้าหาไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ให้เอาไปพร้อมวิ่งงานได้เลยนะได้มาตรฐานแน่นอนป้ายเพจค่ะป้ายมกทุกอย่างครบนะลูกค้าหารถปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบหก แท้นะป้ายมกเดิมๆแบบนี้จุดวงกลมลูกค้าหาต่างๆอยู่เดิมปกติหมดเลยนะแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใหม่ๆแบบนี้เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะเอาไปใช้พร้อมใช้มากๆนะคันด้านหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะลูกค้าค่ะใครอยากได้รถที่เอาไปใช้วิ่งงานนะผ่อนเบาๆคันนี้ก็ผ่อนแค่หลัก หกพัน กว่าบาทราคาแค่ สามแสน กว่าบาท สี่แสน เท่านั้นแต่ได้รถแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดการันตีเรื่องยอดขายของเขาด้วยนะสำหรับโตโยต้านะลูกค้าหาสำหรับคันนี้ภาษีพรบทุกอย่างเราดูแลให้ครบนะลูกค้าหา สำหรับใครที่ซื้อรถเทียมเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไปออกรถเทียมเลิศคาร์เซ็นเตอร์ไปลูกค้าหาในส่วนของตัวล้อยางลูกค้าถ้าคันไหนยางไม่สวยยางไม่ดียางเก่ายางปีไม่ได้เราเปลี่ยนใหม่ให้หมดใครอยากได้ล้อแม็กเลือกลายได้ไม่ว่าจะเป็น ที อี สามเจ็ด ล้อเวลล้อ ซี อี ล้อ อาร์ อี เลือกลายได้เลยอยากได้ล้อแม็กล้อกระทะผ่าเราก็มีให้ล้อแม็ก สี่วงเราก็มีให้ได้ลูกค้าหาสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบหก ผ่อนอยู่แค่ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน ลูกค้าหาช่วงล่างเดิมๆแต่คันนี้เราติดตั้งตู้ทึบให้ใหม่ที่สำคัญภาษีพรบนะถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะใช้ได้ยาวๆอีกหนึ่งปีนะลูกค้าหาหรือว่าใครอยากได้ปีใหม่ๆลูกค้าหาแต่ช่วงล่างมาแน่นๆเสริมมาให้ครบๆนะลูกค้าหามาจัดคันนี้ได้เลย สำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าหา สองพันสิบเก้า แท้จดทะเบียนปี สอง พันสิบเก้า คันนี้บอกเลยว่าเป็นฝาแฝดกับคันข้างๆ เพราะกระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้าเราแต่งให้เป็นสีขาวๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวกันชนด้านหน้านะคะลูกค้าค่ะมีการทำสีมาให้เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากับสีตัวรถนะคะจะได้ดูสะอาดตาแล้วก็ดูสะดุดตามากขึ้นนะ ตัวกระจังด้านหน้านะเป็นของเดิมติดมาจากศูนย์โตโยต้าเลยมาพร้อมโลโก้โตโยต้าที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะลูกค้าค่ะโคมไฟด้านหน้ารถปี สองพันสิบเก้า ยังสวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าค่ะหลอดไฟฮาโลเจนใส่กลิกนะ ลูกค้าค่ะส่องเป็นกระจกได้เลยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็ดูในส่วนของด้านข้างด้านตัวเครื่องก่อนอยากให้ดูเครื่องก่อนสำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วด้วยนะลูกค้า นี่ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตขึ้นรถนิดนึง ภายในของเขาได้ตัวกระจกไฟฟ้าแล้วนะลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็จะได้เป็นตัวกระจกไฟฟ้า ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ได้กระจกไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะลูกค้าค่ะ เพราะว่าเป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะ นี่ อึด ในส่วนของตัวห้องเครื่องลูกค้าหาห้องเครื่องเดิมๆนะ จุดแต้มสีจากโรงงานยังเดิมๆแบบนี้สวยๆเลยลูกค้าหาห้องเครื่องบอดี้รถเครื่องเดิมๆนะลูกค้าได้แบตเตอรี่นะลูกค้าหาอันนี้นะแบตเตอรี่ปีหกสามเนาะเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูแลเรื่องแบตเตอรี่ให้ใหม่นะคะเพราะว่าแบตเตอรี่สองปีแล้วเนาะเดี๋ยวเราดูแลให้ป้ายเพจลูกค้าหา เพจเป็นปีสองพันสิบเก้านะคะลูกค้ารถปีสองพันสิบเก้าแท้นะนี่ ป้ายมอกทุกอย่างยังอยู่ครบนะจุดวงกลมนะดูได้เลยนี่ วงกลมตรงคานด้านหน้านะยังกลมๆเดิมๆแบบนี้เลยรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะลูกค้าหาหม้อน้ำยังสวยๆใสๆแผ่นกันกันความร้อนยังสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าหาเอาไปใช้ได้อีกยาวๆฝากระโปรงรอยเมคอัพต่างๆบนฝากระโปรงนะยังเดิมๆฝากระโปรงแท้ออกศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ โอเค ดูห้องเครื่องกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างเผื่อใครนึกภาพไม่ออกว่าโตโยต้าแต่งเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่ สำหรับในตัวของล้อนะลูกค้าหาคันนี้นะลงเป็นล้อแม็ก จี อี สามเจ็ดนะลูกค้าหาขอบสิบแปดนะสเปคยาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปดนะลูกค้าหายางบางหน่อยแต่ว่าจะทรงซิ่งมาให้นะสไตล์นี้เลยนะยางนะเป็นยางสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะยางช่วงปลายปีแล้วนะแต่ยางใหม่นะสติกเกอร์ยางเพิ่งแกะออกเลยนะสำหรับคันนี้เนาะ ให้นี่ตัวภาษีนะลูกค้าหาภาษีใช้งานได้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยภายในได้ระบบไฟฟ้าคันนี้นะไม่ได้มีดีแค่แต่งของแต่งหล่อๆเท่านั้นนะลูกค้าหาช่วงล่างของนะยังแบบแน่นๆด้วยนะ ส่วนล้อด้านหลังนะลูกค้าหาได้ล้อกระทะผ่านะยางบรรทุกนะเป็นยาง Bridgestone นะลูกค้าสัปดาห์ที่ สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ช่วงล่างนะตัวแหนบลูกค้าแหนบแน่นมาก ใครจะไปบรรทุกหนักลูกค้าจัดคันนี้ได้เลยไม่ผิดหวังปี สองพันสิบเก้า ผ่อนแค่ แปดพัน ลูกค้าค่ะ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน ได้รถปี สองพันสิบเก้า พร้อมวิ่งงานขนาดนี้ใส่ตู้ทึบทุกอย่างให้พร้อมเลยนะลูกค้าสำหรับคันนี้นะใครอยากได้นะ <laughs> ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะลูกค้าค่ะหรือแคปหน้าจอเข้ามาที่ ไลน์ นะ แอท แอล ดี ซี เอ อาร์ นะหรือว่าโทรหาไปก็ได้นะที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด แปด เก้า ห้า แปด เอกสารในการออกรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเราพร้อมช่วยทุกคันดันทุกเคสอยากให้คุณลูกค้าได้รถสวยๆดีๆไปใช้งานกันนะลูกค้าค่ะดูมาถึงตอนนี้แล้วใครชอบคันไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะรีบทักกันเข้ามาเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถมือสองมีแค่คันเดียวเท่านั้นถ้าชอบคันไหนก็รีบจัดคันนั้นได้เลยอย่าช้าเดี๋ยวไม่ทันคันนั้นแล้วหาหาแบบเดิมไม่ได้นะลูกค้าค่ะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ลูกค้า เกียร์ธรรมดาหก สปีดใครชอบเกียร์หก สปีดก็จัดได้เลยเดี๋ยวพาไปดูอีกคันนึงคันนี้ก็แต่งให้ครบเหมือนกันผ่อนเบาๆผ่อนแค่ เจ็ดพัน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อให้ครบที่สำคัญได้ปีใหม่เลขไมล์น้อยด้วยลูกค้าหาสำหรับคันนี้นะถ้าเทียบกับปีรถแล้วนะถือว่าเลขไมล์น้อยมากๆของแต่งคือแน่นมากๆด้วยสำหรับคันนี้นะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ นะลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้มาพร้อมกระจังหน้าที่เป็นหน้า Rocco หล่อๆแบบนี้ลูกค้าบอกเลยว่าขับไปนี่คือ หล่อทะลุทุกคันที่วิ่งงานแน่นอนลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด กระจังด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยลูกค้าได้กระจังหน้าที่เป็นหน้า Rocco ตัดโครเมียมแบบนี้นะลูกค้าค่ะตัวคันชนด้านหน้าก็คือแบบได้หน้า Rocco แล้วมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะโคมไฟด้านหน้าสวยๆของเดิมเลยนะลูกค้าค่ะแทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะหลอดไฟเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะไฟสูงไฟต่ำมาครบนะลูกค้าด้านหน้าก็หล่อขนาดนี้ลูกค้าค่ะคือนั่งแล้วกลายเป็นคนเท่เลยนะนั่งหน้ารถคันนี้นะลูกค้าเท่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่พอด้านข้างของเราก็เท่ด้วยลูกค้าเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านข้างแล้วก็ดูห้องเครื่องรถกันต่อเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้ดูห้องเครื่องกันนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด กระจกยังเป็นกระจกมือหมุนแต่ใครอยากเปลี่ยนไฟฟ้าก็เปลี่ยนได้สบายๆนะลูกค้าหาเราเปลี่ยนให้ได้หมดดูในส่วนของตัวห้องเครื่องอันนี้คือ ขนาดใส่รองเท้าสูงขนาดเนี้ยเวลาเปิดฝากระโปรงยังต้องเขย่งค่ะลูกค้า นี่ ห้องเครื่องห้องเครื่องเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยเครื่องนิ่งมากขับดีมากลูกค้าคันนี้เชียร์มากๆห้องเครื่องเป็นห้องเครื่องเดิมๆลูกค้าดูได้รถปี สองพันสิบเจ็ด จุดแต้มสีจากโรงงานยังไม่หลุดเลยลูกค้าหาแบตเตอรี่ลูกค้าใหม่มาก ใหม่แกะกล่องมากลูกค้าค่ะนี่ปั๊มวันเดือนปีไว้ให้เรียบร้อยแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่วันที่ สามสิบเอ็ด เดือน ห้า ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คุ้มมากเวอร์ลูกค้าหาป้ายเพจสวยๆแบบนี้เลยไม่มีธงไม่มีถอดนะลูกค้าหาคันด้านหน้าเดิมๆนะตัว body รถเดิมๆนะลูกค้าหาจุดวงกลมด้านหน้ารถคือสวยๆแบบนี้คันหน้าสวยมากหม้อนงหม้อน้ำทุกอย่างสวยเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบลูกค้าใครที่อยากได้รถไปวิ่งงานคันนี้คือครบมากของแต่งเกินหกหมื่นนะลูกค้าแต่ผ่อนรถอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท เดี๋ยวดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างลูกค้านี่อย่างที่บอกว่าแต่งหน้าหล่ออย่างเดียวไม่พอด้านข้างต้องหล่อด้วยสำหรับคันนี้ลงล้อแม็ก จี อี ขอบ สิบแปด เลเซอร์แดงลูกค้าหาตัวเลเซอร์แดงก็จะราวขับแพงกว่าตัวสติกเกอร์ธรรมดาเนาะคันนี้นะได้สเปคยาง สองสี่ห้า นะทับ สี่สิบห้า แซด อาร์ สิบแปด นะลูกค้าหายางก็จะบางๆหน่อยแต่ว่า เหมาะสำหรับสายซิ่งแล้วก็ตัวยางนะยางสัปดาห์ที่ สามสิบหก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะยางใหม่แกะกล่องเลยถ้าคันไหนเราบอกว่ายางใหม่เราเบิกใหม่ให้ทางชุดจริงๆนะลูกค้าค่ะคันนี้พิเศษกว่านั้น ด้านหลังได้ล้อกระทะผ่ายางบรรทุกนะลูกค้าหาคันนี้ได้เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะสเปคยาง สองสองห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบสี่ สี่ นะคะลูกค้าค่ะได้เป็นยางมิชลินนะสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ของแต่งครบช่วงล่างเดิมๆบรรทุกได้ประมาณตันครึ่งถึงสองตันตู้ทึบตัดใหม่ให้เลือกความสูงได้ลูกค้าค่ะด้านหลังใส่ค้ำสายฟ้าให้ด้วยนะลูกค้าหล่อๆเลยนะคะนี่ค้ำสายฟ้าปิดป้ายทะเบียนเรียบร้อยนะเอาไปซิ่งได้เลยลูกค้าค่ะไม่ต้องกลัวใครตามนะคะลูกค้าตู้ทึบอันนี้นะพลาสติกด้านใสสีฟ้าอันนี้แกะออกได้นะถ้าท่านใดไม่ได้ใช้เนาะหรือว่าแบบถ้าอยากได้ให้มันดูใหม่อยู่ตลอดก็แปะไปได้คันนี้ออกรถแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทผ่อนอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะลูกค้าค่ะปี สองพันสิบเจ็ด จำป้ายทะเบียนแคปหน้าจอส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดหรือโทรเข้ามาหาปายได้เลยนะลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าเข้ามาสวยๆแบบนี้ยังไม่ผ่านการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นสำหรับคันนี้ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ดีเซลลูกค้าหามาพร้อมหน้าร็อกโคหล่อๆแบบนี้ลูกค้ารถสวยเครื่องเดิมการันตีไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเดี๋ยวปลายให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันค่ะ นี่นะคะโอ้คันนี้ภายในได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะคะดีมากเลยลูกค้าแล้วก็ไมล์น้อยมากไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นรถปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยว่าหาสภาพไมล์น้อยขนาดนี้หายากมากๆนะตัวกระจกด้านในก็เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วด้วยนะลูกค้าหาแต่งเป็นกระจกไฟฟ้ามาให้พร้อมใช้งานเลยนะสำหรับคันนี้นี่ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการทำความสะอาดล้างชงหรือว่าทำสปาห้องเครื่องลูกค้าค่ะเครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยป้ายเพจเดิมๆลูกค้าค่ะป้ายเพจปี สองพันสิบเจ็ด นะคะแบตเตอรี่ใบ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าแบตเตอรี่ใหม่ๆห้องเครื่องเดิมๆเดี๋ยวที่ร้านเราทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งลูกค้าหาแต่งท่อมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด คันแน่นๆเดิมๆการันตีไม่มีประวัติชนหนักหรือความจมน้ำอย่างแน่นอนฝากระโปรงเดิมๆรอยเมนอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะลูกค้าหาแผ่นกันความร้อนสวยๆแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันลูกค้าสำหรับคันนี้ลงล้อแม็กมาให้เช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้ลงล้อแม็ก จี อี สามสิบเจ็ด นะลูกค้าหาขอบสิบแปดนะล้อแม็กเป็นล้อแม็กเลเซอร์แดงนะ ยางสัปดาห์ที่สิบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลูกค้าหายางไม่เก่าดอกยางยังแบบหนาๆดอกยางสวยๆแบบนี้เลยหน้ายางสวยๆนะลูกค้าหามีเบ้ามือเปิดให้ด้วยนะลูกค้าหามาพร้อมนะสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ด้วยนะลูกค้าหานี่ มีสติกเกอร์ ที อาร์ ดี แล้วก็ตัวล้อนะลูกค้าหาสำหรับคันนี้นะได้ล้อกระทะผ่ายางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู อันนี้มีรอยด้วยเดี๋ยวเราดูแลเปลี่ยนใหม่ให้นะลูกค้าหาจริงๆตัวยางเป็นสัปดาห์ที่สี่สิบปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเหมือนยางจะมีปัญหานิดนึงเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะลูกค้าช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างเดิมๆตู้ทึบเพิ่งเอาไปใส่มาเมื่อวานเลยลูกค้า รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างชงแต่ว่าเราเอาไปจดทะเบียนตู้แล้วก็เอาไปใส่ตู้ทึบให้ใหม่เลยนะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า สำหรับใครที่ดูรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์จนถึงตอนนี้แล้วนะบอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษมากๆที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์วันนี้จองออกรถเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน กว่าบาทราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญวันนี้ค่ะใครที่จองภายในเดือนนี้นะรับโปรโมชั่นขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันออกรถเดือนนี้นะคะผ่อนอีกทีนะสิ้นปีเลยลูกค้าหาสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทัก inbox มาด้านล่างได้เลยหรือว่าทักไลน์นะที่ at at sign นะ แอล ดี ซี เอ อาร์ หรือว่าโทรหาไปได้เลยนะที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด หก ค่ะ สี่ สี่ แปด แปด เก้า ห้า แปด หรือว่าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้นะร้านของเราตั้งอยู่หนองจอกมีนบุรีค่ะอยู่เส้นเลียบวารีคูขวานะคะลูกค้าหาร้านเปิดให้บริการทุกวันนะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นนะใครสะดวกเวลาไหนหรือว่าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะลูกค้าหาเรามีบริการนะคะไฟแนนซ์ทำสัญญาให้ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีบริการส่งมอบรถให้ฟรีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดด้วยใครที่สนใจคันไหนสามารถทักมาได้หรือว่าโทรเข้ามาหาปายได้เลยแคปหน้าจอรถคันที่สนใจเข้ามาได้เลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าดูคันไหนชอบคันไหนรีบทักเข้ามารีบโทรเข้ามาเพราะว่ารถมือสองมีแค่คันเดียวในโลกนะคะลูกค้าหาหาแบบเดิมซ้ำแบบเดิมแบบ เดิมแบบเป๊ะๆแบบนี้ไม่ได้แล้วลูกค้าหาสำหรับวันนี้นะปายพามาแบบเปิดคลังรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบเหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถเอาไปวิ่งงานหาเงินแล้วอยากได้งบสบายๆออกรถง่ายๆพร้อมช่วยทุกคันดันทุกเคสที่สำคัญอนุมัติเร็วภายในสองชั่วโมงก็ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ปายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย